พระเจ้าไม่ให้รวยแต่ก็ไม่ให้อดไม่ให้ลำบาก ไม่ให้ขาดพี่น้องมีพี่น้องทั่วโลก อันนี้ถ้าเราไม่อยู่ในพระเจ้า พี่น้องเราก็มีแค่นั้นนามสกุลนั้น เราอยู่ในพระเจ้าเดินทางไปทั่วโลกมีหมด น้อยมีพี่น้องเยอะแยะนี่ก็พี่น้อง
อาเมน
อาเมนอาเมน
นี่นี่ก็บ้านพระเจ้ามีสิทธิ์เข้าพักได้
เออ อาเมนอาเมน
นี่ถ้าคุณเชื่อพระเจ้าคุณก็ไปต่างประเทศไปตกหล่นโอ้ยตกงานเว้ยพี่น้องเราอยู่ไหนนามสกุลติดต่อไม่มีโทรศัพท์ไม่มีเบอร์โทรหาพี่น้อง
อาเมนเห็นไหม
โบสถ์ โบสถ์ตั้งอยู่พระเจ้าอยู่
เออ
พระเจ้าตั้งอยู่จุดๆทั่วโลก เราไม่ได้ร่ำรวยแต่คนร่ำรวยเขาเป็นมหาเศรษฐี เขามีพี่น้องอยู่สักเจ็ดคนเขาก็มีเจ็ดคน แต่อันนี้เรา ไม่ได้ร่ำรวยแต่เราร่ำรวยสติปัญญาที่พระเจ้าให้ ด้วยมือสองข้างเงินสักสิบบาทข้างละสิบบาทเราไปได้ ไปต่างประเทศได้มีบ้านพักพี่น้องจัดเตรียมนี่ผ่านมาแล้วไปขี่รถมานี่พี่น้องแวะไม่ต้องไปเช่าโรงแรม ถ้าอยู่ในพระเจ้าไม่ต้องไปเช่าโรงแรม
เดี๋ยว
ขอให้เรามีจิตสำนึกแต่อย่าไปหลอกพี่น้องด้วยกัน
เออ เออ
ไม่ใช่ว่าเราไม่มีเราไปหลอกเขาเข้าโบสถ์ไม่นั่นไม่ใช่ลูกของพระเจ้าแล้วไม่ได้ความเชื่อ
อืม
เชื่อแล้วเราต้องต้องคิดดีทำดีนั่นคือเชื่อ รักผู้อื่นเหมือนรักตัวเองนั่นคือเชื่อ
ใช่
ไม่ใช่ว่ามานั่งนมัสการแล้วเชื่อ
อืม
ถ้าเราปฏิบัติไม่ได้ตามคำสอนไม่ใช่คำเชื่อ
อืม
แต่น้อยเชื่อว่าบนโลกนี้ อากาศแสงแดดสายลมไม่มีใครเนรมิตไม่มีใครเป็นเจ้าของสัญญาณก็ไม่มีใครเป็นเจ้าของทักษิณก็ไม่ใช่เจ้าของ สัญญาณของพระเจ้า
ทักษิณไม่ใช่ของ
ไม่ใช่เจ้าของสัญญาณ
ไม่ใช่ใช่
พ่อเขาไปซื้อจานมาแล้วก็ไปเอาสัญญาณจากพระเจ้า
อืม
มาขายแต่พระเจ้าไม่เคยขายสัญญาณให้เราให้ใช้ฟรี
ใช่ ใช่ลมหายใจก็ให้ฟรี
ลมหายใจเช้าขึ้นมาเราใช้แล้วของพระเจ้ามีใครขายมีใครเป็นเจ้าของลมหายใจไม่มี
อืม
พระเจ้าให้ เช้าขึ้นมาโอ้ยพระเจ้าให้แล้วเลี้ยงเรานั่นนั่นเราเป็นบุตรพระเจ้าแล้ว ทีนี้ถ้าเรารู้จักพระองค์เราก็เป็นบุตรถ้าเราเป็นลูกแล้วไม่รู้จักพระองค์ก็คือไม่ใช่บุตรใช่ไหม
ใช่
จะจะเข้าไปไหนบ้านเราพ่ออยู่ไหนพ่ออยู่ไหนหาไม่เจอ
หาไม่เจอ
นี่แหละที่ที่น้อยเห็นว่าคนนู้นคนนี้ที่ของฉันที่ของฉันไม่เลยน้อยเชื่อว่าที่บนโลกนี้ที่ดินบนโลกนี้ของพระเจ้า แต่เพียงว่ามนุษย์ของเราหาเงินมาแบ่งกันเอง มาตั้งกันเองเพราะไม่มีใครตื่นคลอดจากท้องพ่อท้องแม่มันเนรมิตให้เป็นดินเป็นอากาศได้ นี่แหละเชื่อเถอะ ความรอดมันอยู่ที่เรา พอพระองค์ให้แล้วมันอยู่ที่เรา
เดี๋ยวเราเอา
น้อยเชื่อนี่น้อยลำบากกับลูกน้อยยังเชื่อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทิ้งความเชื่อ แต่นะคัมภีร์นี่น้อยอ่านไม่เก่งแต่ความจำน้อยเก่ง ฟังได้เชื่อที่หัวใจพระเจ้ารู้ เวลาจะทำอะไรทันทีเราไม่มีเงินนะ บางทีพระเจ้าไม่ให้ก็ไม่ได้ไม่ได้ไปโกรธเพราะบางทีพระเจ้าอาจจะสอนให้เราอดทนเป็นทหาร เป็นทหารเห็นไหมฝึกทหารถ้าลูกไม่อดทนนะลูกจะมารับมรดกที่พระองค์ให้นะให้เครื่องบินเนี่ยเราขับไม่เป็นเรารับได้ไหมรับไม่ได้ พ่อจะให้เครื่องบินลูกรับได้ไม่ได้ พ่อจะให้ดวงอาทิตย์เรารับลูกรับได้ไม่ได้ดวงอาทิตย์เผาลูกลูกจะเอาข้าวเม็ดเดียว
เอาดาวขอดาว
ลูกจะเอาลูกอม
ขอดาวขอเดือน
แต่ นั่นแหละบางคนขอ ขอเป็นมหาเศรษฐีลูกมีเงินมีสมองบริหารไม่เป็นมหาเศรษฐีต้องบริหารให้ได้ ว่าเงินน่ะพระองค์ให้เป็นมหาเศรษฐีจะเอาเอาไป บริหารอะไรให้เกิดประโยชน์เอาไปแจกพี่น้องหรือเอาไปนั่งมั่งมีกินอยู่บนหัวพี่น้องนะพระองค์ไม่ให้ อันนี้ที่ที่น้อยไม่ได้รวยก็เพราะว่าพระองค์กำลังฝึกฝึกให้เก่งเหมือนทหาร
เออ
เออ
น้อยชอบน้อยชอบที่พระองค์ฝึก เพราะเราแข็งแรง
เออเมน
อดมื้อกินมื้อเราก็แข็งแรง
อาเมน
บางคนก็นั่งกินบนกองเงินกองทองไม่แข็งแรงนะ ไม่แข็งแรงพอเขามากินน้ำพริกเกิดสงครามกินน้ำพริกกับเราไม่ได้เขาจะเป็นลมเรากินน้ำพริกเราแข็งแรง ถ้าคุณไม่เชื่อคุณก็วิเคราะห์ไม่มีใครเกิดมาแล้วเสกดินได้
อย่าไปอย่าไป ถ้าว่า คุยก็ไปคุยข้างนอกเลย นะคุยในบ้าน